หลี่จะพักหน่อยไหมเราเร่งเดินทางเกินไปแล้วนะ
นั่นสิใต้เท้าหลี่เราเข้าใจว่าท่านรู้สึกยังไงแต่ร่างกายเป็นของท่านนะ
พี่ชายทั้งสอง ข้าบอกตั้งหลายครั้งแล้ว ว่าตอนนี้ข้าไม่ใช่ใต้เท้าหลี ข้าเป็นแค่นักโทษคนหนึ่ง และโทษนี้ข้าก็สมควรได้รับแล้ว
แต่เท้าหลี่ ท่านอย่าพูดแบบนี้สิปกติท่านดีกับเรามากไม่ว่ายังไงท่านก็ยังเป็นใต้เท้าหลี่ของเรา เส้นทางเนี้ยเรารู้จักดีอีก20 ลี้ก็จะถึงโรงเตี๊ยมที่อยู่ใกล้ด่านมากที่สุดถ้าไม่พักที่นี่งั้นเราไปพักที่นั่นก็ได้เราจะค้างกันสักคืนแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปต่อพวกเราก็จะถึงด่านท่านเห็นว่ายังไง
ก็ได้ แล้วแต่พวกเจ้าเถอะ
งั้นก็รีบไปเถอะ
แม่นางเจ้าซิ่ว แม่นางหวี
เจ้า เจ้า
อ่ะดื่ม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 
มาแล้วครับนายท่าน
อ่ะ
กับข้าวมาครบแล้วเชิญตามสบายเลยนะครับ
อ๋อ ขอบคุณขอบคุณอ่ะ
อ้าวทุกท่านเดินดีๆนะครับโชคดีแล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
อ๋อเถ้าแก่จง
อ๋อหวัดดี จูเอ้ย
อ้าวเถ้าแก่จง
ที่โรงเตี๊ยมไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าดูเหมือนแม่นางเจ้าซิ่วจะมีเรื่องด่วนอยากเจอท่านตอนนี้นางไปที่ทะเลสาบแล้วล่ะครับ
ไปทะเลสาบเหรอ
ใช่ครับท่าทางร้อนใจมากข้าเป็นคนบอกทางให้นางเองอ้าวแม่นางเจ้าซิ่วกลับมาแล้ว
กลับไปทำงานไป
เถ้าแก่จง
อ๋อครับ
อ๋อแม่นางเจ้าซิ่วเจ้ากลับมาแล้วเหรอ ได้ยินเออจูบอกว่าเจ้าไปที่ทะเลสาบมา
ใช่แล้ว
อ๋อ มาสิ มา ทำไมมีเรื่องอะไรเหรอนั่งลงก่อน
เถ้าแก่จง
ฮะ
พี่หลี่อันตกอยู่ในอันตราย
อะไรนะ บอกมาสิเรื่องมันไปมายังไง
วันนี้ตอนเช้าผู้เฒ่าเจ้าที่เป็นผู้คุมอยู่ในคุกมาหาท่านแต่ท่านไม่อยู่เขาก็เลยบอกข้าเขาบอกว่าก่อนหัวหน้าหวังจะตายเขาฝากมาบอกท่านว่าเขาสงสัยว่าจะมีคนตามฆ่าพี่หลี่อันก็เลยให้คนมาบอกให้ท่านหาทางช่วยนะ
เป็นความจริงเหรอ แล้วผู้เฒ่าเจ้าบอกหรือเปล่าหัวหน้าหวังรู้ไหมว่าใครตามฆ่าแต่เท้าหลี่
ดูเหมือนเขาจะไม่รู้
เฮ้ยแล้วจะทำยังไงดี แต่เท้าหลี่ไปตั้งหลายวันแล้ว ทางที่ไปคือไม่ได้ข้าต้องรีบหาทางช่วยแล้ว
เมื่อกี้ข้าเจอกับแม่นางหวีนางตามพี่หลี่อันไปแล้ว
แม่นางหวีเหรอนี่เจ้าไปเจอนางที่ไหนอ่ะ
ทะเลสาบปี้ปอข้าเคยได้ยินว่านางอยู่ที่ทะเลสาบปี้ปอ
ทะเลสาบปี้ปอเหรอ แต่ว่าที่นั่นไม่มีบ้านคนเลยนี่นะ เออเอออ๋อ นี่ไม่ว่ายังไงแค่หานางเจอก็พอแล้วนะให้แม่นางหวีตามใต้เท้าหลีไปใต้เท้าหลีไม่มีอันตรายแน่นอน เฮ้ยแม่นางหวีคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆอะนางช่วยคนมาหลายครั้งแล้วนางกับใต้เท้าหลีพวกเขาสองคนคืออุ้ยคือ เฮ้ยโทษทีโทษที
ก็ดีแล้ว ขอแค่พี่หลีอันปลอดภัย ก็พอแล้วล่ะ
โอ้นั่นสินะนั่นสิอ๋อแม่นางเจ้าสิวเรื่องนี้นะอย่าให้เล่าหูหยินรู้เด็ดขาดนะ
ข้ารู้ค่ะ ข้าขอไปดูท่านแม่ก่อนนะ
โอ้เจ้าไปเถอะ
ค่ะ
อืม เฮ้ย
แต่เท้าหลี่นี่แหละโรงเตี๊ยมที่ข้าพูดถึงวันนี้เราก็พักที่นี่เถอะ
ได้รบกวนพวกท่านแล้ว
ไปเถอะแต่เท้าหลี่
ใต้เท้าทั้งสองเชิญด้านในครับ
ไปเถอะ
ได้
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
อืม
แต่เท้าหลีท่านก็มาดื่มด้วยกันสักหน่อยสิดื่มสักหน่อยจะได้นอนหลับ
นั่นสิแต่เท้าหลี่ดูท่านไม่ค่อยสบายใจเลยท่านทำใจซะเถอะนะมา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 ดื่มสักจอกเถอะนะครับ
ยังไง
ไม่ต้องหรอก ขอบใจนะที่หวังดี ตามสบายเถอะ
อ๋อครับงั้นเรา
มา
มา
ดื่มเองก็ได้ มา
ใช่
ดื่มต่อ
ดื่มต่อดื่มต่อ มา
มา
ดื่มดื่มดื่ม
ดื่มให้หมด
จะได้หลับสบาย
双眼。穿越时光，拨动心弦，人间。